หลวงพ่อว่าพูดนิทาน เล่านิทานให้โยมวัดป่ามาฟังหน่อย แล้วแต่หลวงพ่อจะปรารภอะไรให้ฟัง
หลวงพ่อ อายุเยอะแล้วสัญญาก็จำไม่เคยจะได้แล้ว ลืมหมด ความคิดใหม่ๆก็ไม่มีความคิดเก่าๆก็หายไปหมด เหลือแต่ปัจจุบัน จะทำยังไงดี จะเล่านิทานก็จำไม่ได้ จะแต่งใหม่ก็แต่งไม่เป็น เห็นแต่ลมหายใจ อาตมาก็เลยบอก จะเล่า สู่ฟังไม่จะเป็น ว่า นิทานอาตมาก็เคยได้ยินมาเยอะเหมือนกัน สมัยเป็นเด็กไป นอนนาอยู่กับพ่อพ่อเล่านิทานให้ฟัง เล่าให้เสร็จก็จำไม่ได้ลืมหมดเหมือนกัน ไปอ่านหนังสือก็ไม่รู้กี่เล่มไม่รู้กี่เรื่อง อ่านจบก็ ลืมหมดอีกเหมือนกัน เราก็เลยมาคิดว่าเออ ความลืมเนี่ยมันก็ดีเหมือนกันด้วย ถ้าเราไม่ลืม จะจำได้ทุกเรื่องเนี่ยคงจะทุกข์ตายเหมือนกัน คงจะมีปัญหาเยอะ แต่ลืมสมั่งก็ดีเหมือนกันนะ แต่เราที่ไม่ ที่ไม่ค่อยจะมีความสุขมีแต่ความทุกข์กันเนี่ยเพราะไอ้เรื่องเก่าๆนี่แหละ ปัญหามัน อะไรแบบไปจำ โกรธคนนั้นไปเกลียดคนนี้ไม่พอใจคนโน้นมันจำมันหมดอ่ามันพาทุกข์ เออ เรื่องใหม่ๆก็ไปคิดจะเอาไอ้นู่นจะคิดจะหาไอ้นี่ อ่าอะไรก็ยังไม่พออะไรก็ยังไม่ได้อะไรก็ยังไม่เทียบ ทัดเทียมเขาเนี่ย คิดไปคิดมาก็ทุกข์อีกเหมือนกัน อาตมาก็เลยบอกว่า มันไม่เข้าท่าทั้งสองอย่างนั่นแหละ ก็เลย เลยมาอยู่กับลมหายใจ หายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็เห็น เออมันคิดอะไรก็ช่างหัวมันเออดีก็ เออดีไม่ดีก็ช่างมัน แค่ความคิดเฉยๆมันก็ยังไม่มีโทษไม่มีปัญหาอะไรเท่าไหร่ แต่ถ้าเราไปยึด มั่นกับมันจริงๆแบบเป็นโทษเป็นปัญหา ก็เลย เรียนรู้จากว่าเออ เราควรจะคิดอะไรไม่ควรคิดอะไร เราควรจะเอาอะไรไม่ควรจะเอาอะไร เราควรจะทำใจยังไงให้มันสบาย ก็เลยเอออยู่กับปัจจุบันนี่ก็ดีแล้วอ่ะ เออมีอะไรทำก็ทำไป เออไม่มีอะไรทำก็นอน ดูลมหายใจไป เออ มันก็สบายดีนะเออ แต่ว่าชาวบ้านจะมาทำเหมือนพระก็ไม่ค่อยจะได้หรอก เพราะว่ามันต้องทำมาหากิน มันต้องคิดเรื่องโน้นคิดเรื่องนี้ ต้องจำ หลายสิ่งหลายอย่าง ดังนั้นถ้าอยากสบายเหมือนพระก็ต้องมาบวชเหมือนพระนะ เออ อยู่เป็นชาวบ้านมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละ สบายบ้างไม่สบายบ้างสุขบ้างทุกข์บ้าง พอใจบ้างไม่พอใจบ้างสะดวกบ้างไม่สะดวกบ้าง มันเป็นของคู่กัน ชีวิตเรา เอออยู่มาจนอายุป่านนี้แล้วก็เรียนรู้มา สารพัดอย่างนั่นแหละ เอออะไรที่ผ่านมาแล้วเราก็ พอที่จะ ประมวลได้พอที่จะเข้าใจได้ อันไหนดีอันไหนไม่ดีอันไหนพาสุขอันไหนพาทุกข์ อันไหนสบายอันไหนไม่สบาย เราก็ประเมินประมวลเอาเองแล้วก็สรุปเอาเอง ถ้าคนพอ จะสรุปเป็นพอจะประมวลประเมินเป็น ก็หาความสุขได้ในทุกเวลานาทีนั่นแหละ เพราะว่าความสุขมันก็ไม่ได้อยู่ไกลมันอยู่ที่ใจเรานี่ ความทุกข์มันก็ไม่ไกลเหมือนกันมันก็อยู่ที่ใจเหมือนกัน ถ้าสุขหายทุกข์ก็มาถ้าทุกข์หายสุขก็มา เออมันก็มาเปลี่ยนกันคลองอยู่นี่แหละ คลองที่ใจเราเนี่ย ความสุขมาอ้าวทุกข์ไม่รู้ โดดไปไหน แต่พอทุกข์มาอ้าวสุขหายไม่เจออีกก็เลย เดี๋ยวมันก็ไปเดี๋ยวมันก็มาอย่างนี้ พระพุทธเจ้าบอกว่ามันไม่เข้าท่าทั้งสองอย่างนั่นแหละ สุขก็ไม่เอาทุกข์ก็ไม่เอา เออ อะไรมาก็แต่เพิดมันไปเออ อืม สุขกูก็ไม่เอาทุกข์กูก็ไม่เอาเว้ย แล้วจะเอาอะไรอ่ะไม่เอาทุกข์ไม่เอา เอาว่างว่าง เอาสบายสบาย เอาเขาเรียกว่า มัน เหมือนกับอะไรแหละถ้าหากว่า สุข มันก็เหมือนผ้าขาว ทุกข์มันก็เหมือนผ้าดำ เออ ถ้าทุกข์ใจเรามันก็เศร้าหมอง ถ้าสุขใจเรามันก็เพลิดเพลิน ท่านก็เลยให้เอา เอาทั้งสองอย่าง อ่า ขาวก็ไม่เอาดำก็ไม่เอา เอายังไงเอาว่างๆเหมือนกับช่องว่างนี่แหละ ช่องว่างนี่ปลาอะไรไปมันก็ ผ่านไปเฉยๆเออมัน มันจะไม่ติดมันไม่แปดเปื้อน ไอ้ที่มันแปดเปื้อนเพราะมันมีสิ่งรองรับ ใสๆอาจจะเป็นกระจกมันก็ยังรองรับ สิ่งที่ผ่าน ไปกระทบมันอยู่ เออ ฝากั้นถ้ามันดำมันก็กระทบอยู่ ฝาขาวก็กระทบฝาใสก็กระทบ แต่ผ้า ที่มันว่างมันจะไม่กระทบกับอะไร อะไร ผ่านมามันก็ผ่านไปเลย ดังนั้นใจเราท่านจึงบอกว่า ให้ทำให้มันว่างเหมือนกับที่มันว่างนั่นแหละ เออ ทำหรือไม่ก็ทำให้เหมือนใบบัว ใบบอน เออน้ำสกปรกตกใส่มันก็ไม่ติด น้ำ สะอาดน้ำค้างตกใส่มันก็ไม่ติดมันก็ไหลตกไปหมด ใจเราท่านจึงบอกว่าให้ทำเหมือน ดอกบัวเหมือนใบบัวดังนั้นท่านจึงเอาดอกบัวมาบูชาพระ เพื่อจะให้รู้ว่าให้ทำตัวเหมือนดอกบัว ทำตัวเหมือนใบบัว หรือว่าทำใจเหมือนดอกบัว ไม่ซับเอาทั้ง สกปรกไม่ซับเอาทั้งสะอาด เอออย่าทำใจเหมือน กระดาษทิชชู่ทิชชู่ เพราะว่ากระดาษทิชชู่นะมัน ซับเอาหมด สกปรกมาก็เอาสะอาดมาก็เอา ปนกันไม่รู้เป็นอะไรละคะนี่ ใจเรานี่ก็เหมือนกัน ทุกข์ผ่านมาก็รับเอาไว้สุขผ่านมาก็รับเอาไว้ เออ มันก็เลย ทั้งสุขทั้งทุกข์ปนกันอยู่นั่นแหละ เหมือนทั้งขาวทั้งดำปนกันเหมือนกับเป็นสีเทาๆ เออ ฉะนั้นถ้าเราอยากจะให้ใจของเรานี่มันสบายใจเราสงบ ใจเราเย็นใจเรา เออ ก็เรียกว่า เป็นบรมสุข เกิดจากความสงบ ไม่ใช่สุขแบบอิงอามิตรไม่ใช่สุขแบบโลกโลก สุขแบบ เหนือโลก เรียกว่าสุขแบบพระอริยเจ้า ต้อง ไม่ติดอะไร อะไรจะเกิดขึ้นอะไรจะผ่านมา ก็มันผ่านไป ให้ทำใจได้อย่างนั้นแหละ เราจึงจะไม่สุขเราจึงจะไม่ทุกข์ คนที่จะไม่ไม่สุขไม่ทุกข์ได้ ท่านจะบอกว่าเป็นใจอันประเสริฐ ถ้าเรายังสุขเรายังสนุกอยู่นั่นเป็นใจ เทวดาเป็นใจสวรรค์ ถ้า เทวดาอยู่ในสวรรค์เนี่ยมันมีโอกาส ที่จะตกสวรรค์ได้ ถ้าหมดบุญในสวรรค์ก็จะตกลงมา ในนรกได้ ไม่ต้องพูดถึงนรกว่ามันน่าอยู่หรือไม่น่าอยู่ เขาเขียนภาพเอาไว้โอ้ถูก อยู่ในหม้อทองแดงกระทะทองแดงถูกไฟเผาอยู่ตลอดเวลา เราแค่เห็นภาพนั้นก็มอง มองได้ว่าโอ้มันไม่น่าอยู่หรอกเออมัน มันร้อนรน มันทุรนทุราย มันวุ่นวาย มันสับสน มันหาความ สะดวกสบายหาความสนุกไม่ได้เลย ดังนั้นท่านจึงให้เลิกละ สิ่งชั่วทั้งปวง เลิกบาปทั้งปวง บาปก็คือร้อนนั่นแหละบาปะแปลว่าร้อน ร้อนอะไรร้อนใจ ทำในเรื่องที่มันร้อนใจ ทำไปแล้วร้อนใจภายหลัง ทำไปแล้วไม่สบายใจทำไปแล้ว มีปัญหาทำไปแล้วมีความทุกข์ ท่านจึงบอกว่าเออเลิกมันเถอะอย่าไปทำมัน เมื่อทำ ไปแล้วมันไม่ดีก็ให้รู้จักจำ ให้รู้จักละรู้จักวางรู้จักเลิกรู้จักถอน รู้จักถอดรู้จักถอน ท่านจึงบอกให้ละ ชั่วทั้งปวง และก็ทำดีให้มาก อะไรที่ว่าดีอะไรที่ว่าสวยอะไรที่ว่างามอะไรที่ประเสริฐเลิศเลออะไรที่เขาชมว่าดี แล้วก็ทำให้หมด เออไม่รู้จักกินไม่รู้จักพอ เรียกว่าทำดีตลอด อันนี้ทำดีตลอด ถ้าหลงดีก็เป็นอีกเรื่องนึงนะ หลงดีก็เป็นทุกข์อีกเหมือนกัน ทำไปแล้วโอ้ ทำไมไม่ได้ดี ทำไมไม่มีคนชมทำไมไม่มีคนยกย่องสรรเสริญ ทำแล้วไม่เห็นมีผลตอบแทน เออมันก็เป็นปัญหาอีก ดังนั้นท่านจึงบอกว่าให้ทำดี ทั้งปวง และก็ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ให้ใจเบิกบาน ถ้าเราจะติดดีอยู่ใจมันก็ เออบางทีมันก็ไม่เบิกบานนะ บางทีก็มองหาผลประโยชน์ มันไม่มีประโยชน์ให้ มันไม่มีใครชมมันไม่มีกำไร มันไม่ได้สิ่งตอบแทน และก็เป็นทุกข์มันก็เป็นปัญหา ดังนั้นท่านจึงบอกว่า ทำดีให้เหมือนโยน ของลงน้ำ อย่าไปหวังผล อย่าไปอยากได้คืน อย่าไปหวังให้เขาตอบแทน เราทำดี เพราะเห็นว่ามันดี ทำดีเพื่อจะให้ดี ไม่ใช่ทำดีเพื่อจะเอาดี ถ้าเราทำดีเพื่อจะเอาดีบางทีมันไม่ได้ มันก็เป็นทุกข์ ท่านก็เลยว่าให้ทำดี เพื่อจะให้มันดี ให้ดีก็คือเอาดีให้ผู้อื่นนั่นแหละ ทำให้ผู้อื่น เห็นว่าเออนี่มันดี เห็นว่าเราเป็นคนดี ถึงเขาจะไม่ บอก เราก็ไม่ได้หวัง แต่ว่าเราให้ดีเพื่อจะให้เขาดี เราไม่ได้หวังจะให้เขาชม เรา ทำดีเพื่อจะให้ดีแก่ผู้อื่น ให้ดีแก่ผู้อื่นก็คือให้เขามีความสุข ให้มีเขามีอยู่มีกินมีใช้มีสอยมีความสะดวกสบาย อันนี้เขาเรียกว่าให้ดี มันผลมันจะตอบแทนอย่างไรเราก็อย่าไปคิดถึงมัน ถ้าเราทำใจได้อย่างนี้ แล้วก็ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ทำจิตใจให้เบิกบาน ทำจิตใจให้แช่มชื่น ตื่นขึ้นมาก็ให้มีแต่ความเบิกบาน ในทุก อิริยาบถในทุกอารมณ์ ในทุกเรื่องทุกราวทุกสิ่งทุกอย่าง ที่มันจะผ่านเข้ามาในชีวิตของเราในแต่ละวัน เอออย่าไป โศกเศร้าอย่าไปเสียใจ อย่าไป คร่ำครวญ อย่าไปที่ไรลำพันกับอะไร นะให้ทำใจเบิกบานในกับทุกอารมณ์ที่ผ่านเข้ามา ถ้าเราทำได้ก็ถือว่าเราเนี่ย เข้าสู่กระแสแห่งพระนิพพาน เข้าสู่กระแสแห่งพระอริยเจ้า เข้าสู่กระแสแห่ง ความ สุขความสงบความสบายอกสบายใจ ผู้ ทำได้เช่นนี้เขาเรียกว่าปิดอบาย ไม่มีโอกาสที่จะไปตกนรกกับเขาหรอก ดังนั้นเราก็หัดทำเอา อันนี้มันไม่มีแจกนะ หลวงพ่อพูดให้ฟังเฉยๆ แต่ว่าต้องไปทำเอาเอง หลวงพ่ออยากจะแจกก็แจกไม่ได้ เพราะอย่างอย่างนี้ก็เรียกว่าความดีไม่มีขาย ความสบายก็ไม่ ต้องทำเอาเองเหมือนกันความสุขก็ทำเอาเอง ความดีงามก็ทำเอาเอง ดังนั้นเรื่องอย่างนี้ จะไปทำที่ไหนล่ะทำที่ใจ บางทีเราก็ไม่ต้องไปใช้วัตถุอะไรมากมายหรอก ทำใจของเรานี่แหละ ให้มันสบายให้มันเบิกบาน ให้มันสงบ ไม่ต้องไปลงทุนอะไรมาก ยิ้มแย้มแจ่มใส พูดดี ทำดีคิดดี เท่านี้ก็พอแล้วเนาะ นี่แหละนิทาน อ้าวแล้วท่านมหาพูดบ้างดิ
ก็ กราบขอบพระคุณหลวงพ่อที่เมตตาให้ธรรมะ เราทุกคนก็ได้คติธรรม ท่านพูด ท่านเห็น ท่านทำ เป็นตัวอย่างให้เรา เพราะท่านทำอย่างนี้ท่านจึงอยู่ได้ถึงวันนี้นะ พวกเราอยากอยู่นานเหมือนท่านก็ต้องทำให้ได้เหมือนท่าน ท่านตอนนี้หลวงพ่อเจ็ดสิบเท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบหกแล้วนะ อยากสบายท่านว่าให้มาบวชพระท่านว่า ฉะนั้นญาติโยมฟังเนาะ ก็ หลวงพ่อ ท่านอยู่ในเพศบรรพชิตมา เสียสละทางโลก มาอยู่เป็นผู้ ไม่มีเรือน ก็ถือว่ามาทำ ที่พึ่งให้กับตนเองเป็นพยานให้เราผู้เป็นคนรุ่นหลัง ว่าครูบาอาจารย์ท่านมีความหนักแน่น ท่านจึงอยู่ได้ไม่หวั่นไหว ตามกระแสโลกต่างๆทำให้ทัดทานกระแสต่างๆทนอยู่ได้จนถึงปัจจุบัน ได้สร้างบุญบารมีของตนเอง พวกเราบารมีต่างๆยังไม่แก่กล้ายังไม่มากนะเราก็ต้องทำเหมือนครูบาอาจารย์ท่าน สิ่งใดก็ตามที่เราพอทำได้ก็ขวนขวายทำ ก่อนที่ชีวิตของเราจะหมดสิ้นไปนะเหมือนเรามีโอกาสมาวันนี้ก็เช่นเดียวกันมาชมสถานที่วัดวาพระศาสนาที่หลวงพ่อและหมู่สงฆ์และญาติโยม ทางนี้ได้ทนุบำรุงพระศาสนา บรรพบุรุษเขารักษาไว้ มาถึงรุ่นเราพวกเราก็รักษาต่อ ความเจริญพระศาสนาก็ยั่งยืน ธรรมและวินัยของพระองค์ก็ยัง คงอยู่ เราได้รู้ได้ศึกษาได้ปฏิบัติ ก็เดินตามรอยนั้นเมื่อเดินตามไป พระศาสนาท่านตรัสถึงที่สุดคือความเป็นผู้พ้นทุกข์ได้อย่างไร ถ้าเราไม่ละความเพียรไม่ละทางของท่าน เราก็คงได้อย่างท่านเช่นเดียวกันฉะนั้นก็ขอให้เราทุกคนมั่นใจในความดีงามมีศรัทธาต่อพระศาสนา มีศรัทธาต่อธรรมวินัยนี้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติเราก็จะพบความสุขได้อย่างที่หลวงพ่อท่านได้กล่าวสอนอบรมพวกเรานะก็ขออนุโมทนาพวกเราทุกคนผู้มาร่วมกัน
ดูจาก จะได้พรหรือเปล่าเนี่ย ไม่เอาไม่เอา ยึดเต็มพุงแล้วพร รับทุกวัน อ่ารับพรจากพระสงฆ์ทั้งหมดเนี่ยเนาะอืมนะ ได้อ่า มีอายุมั่นขวัญยืน ยะถาวาริวังหิปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
วิติโยวิวัชชันตุ
สัพ
สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อาภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
อาคาโตเวปัสนานัง
อาคังธัมมังวิชานตัง อาเคพุทเทปสันนานังทักขินเยอนุตตเร อาเคธัมเมปสันนานัง
วิรา
ราภูปัสเมสุเข อาเคสังเคปสันนานังปุญญเกเตอนุตตเร อากัสสมิงทานังทะตังอาคังปุญญังภวัตติ อาคังอายุจวันโนจยโสกิติสุขังพลัง อาคาสทาตาเมตาวีอาคตัมมะสมาหิโต เทวภูโตมนุโสวะอาคปโตปโมทติติ
ภวตุสัพพมังคลัง
รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต